ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้า ที่อ่างเก็บน้ำห้วยหัวแหวนอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเช่นเคยนะครับ มา วันนี้จะพามา ตกปลาชะโดคอกชะโดจิบ นะชะโดป่ามีครบเลย เดี๋ยวมาตามชมกันครับป่าบัวสวยๆจะมีอะไรซ่อนอยู่ ฝักบัวแน่นอน มีแน่นอนนะ ก็ เดี๋ยวมาตามชมกันเลยครับ จะมีผลงานอะไรให้ชมหรือเปล่า บรรยากาศสดชื่นยามเช้าแต่ดูแล้วจะร้อนนะวันนี้ ไปตามชมกันเลยครับ ไม่โดน ยอด โดนแล้วครับ โดนเลย โอ้ยขึ้นมา ยังไงเนี่ย ขึ้นมา ขึ้นมาสิ โอ้โห สุดยอด โคตรโหดเลย งัดขึ้นมาจากป่าบัว เรียบร้อย โอ้โห โหโคตรโหดเลยหมายมันโหดนะ โหงัดปวดข้อมือ นี่นะครับคันที่ใช้ G-Max Wolf ตัวใหม่นะครับเวทสิบสอง ยี่สิบห้า ก็ สวยมากนะ สีก็สวยนะครับแล้วก็ลอก G-Max ชีรอนรอบเจ็ด ปั่นผิวน้ำ แล้วก็ สาย พี อี G-Max ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สาม นะครับ แล้วก็สายฟูโรคาร์บอนของ G-Max เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห หมายมันโหดนะ เราต้องแบบ งัดให้มันขึ้นมาอย่างเดียวอะเพราะว่า ข้างล่างเป็นบัวตายนะครับ โห หนามาก ถ้าไม่ ไม่งัดไม่ได้ตัวแน่ เราต้องรีบดิ่งเข้ามาหามัน ดูซิ นี่นะครับ นี่ อ้วนๆเลย ตอนนี้กัด กบไทยไร้ผู้ มังกี้ลัวนะครับ โอ้โห ดูนะ ของมังกี้ลัว ใช้ใช้งานได้ผล สุดยอด นี่ของน้าตุ้ยนะ ขอบคุณน้าตุ้ยนะครับ ส่งมาให้ เล่นกัน สุดยอด ไซส์นี้กำลังสวยเลย โอ้โห โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วย มาชมแต้มต่อไป โอ้โหครับ เต็มปาก โอ้ เห็นไล่นูนนูนนูนไม่ยอมกัดนะ ลองเปลี่ยนเหยื่อ กัดเลย ตัวนี้กัดนี่เลยครับ กบไทยไร้ผู้มังกี้ลัว ของน้าตุ้ย กับทีมงานนะครับ กบไทยไร้ผู้ ใช้งานได้ผลกับป่าบัวดีมาก โอเค จบตัวต่อไปครับ โอ้แม่งเหลือเอียงเลยอะ โอ้ มึงพูดมา มึงตามมึงไม่ขาดเนี่ย โอ้ยดูนะ เดี๋ยว แม่
ออกมาจากไหนวะเนี่ย
นี่มันออกมันอยู่มันอยู่ตรงหญ้านี่แหละก็ดึงดึงลงมาจากหญ้าบูดเลย แย่ โอ้เลยมึงมึง ฝนเนี่ยมึงบ้า มึงบ้านักกลางฝนเนี่ย กูก็บ้าเหมือนกัน
ไอ้แก้ว หายยังไม่ได้เลย
โอ้ ไม่ดูเดือดกลางฝน
ไอ้แก้ว
น้ำเต็มเรือ
อยู่ไม่ได้แล้ว
ดูได้ โอ้ อยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
เรียบร้อย โอ้โห กัดได้ดุมาก หนาวมันจะหนาวหนาวหน่อย โดน
โอ้ไม่โดน มันกัดไม่โดน
โดดกัดขนาดนั้นไม่โดนได้ไงวะ มึงไปทำอะไรมาไอ้พ่อ โดดกัดตู้มยังไม่โดนอีกอะ
ตายตายกูตาย ใครมันแช่งไว้แล้วน่ะ
นี่ไม่ได้ไม่ใช่นะ
อื้อหือ
โอ้ยโดนโอ้ยหลุด
อะไรวะไม่
โคตรโหดเลยตัวนี้ใหญ่ด้วยนะ
เอาจนโดนนะ
ตามกัดจนโดนอะ กูละเชื่อมึงเลย โดนหมิ่นแท้ง
ระยะไกลอีกหน่อยแล้ว
โอ้โห มันโดนเบ็ดไปแล้วมันคว้าเหยื่อวิ่งมาแล้วสับหลุด สุดยอดฉากนี้ ครับ ก็วันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เที่ยงกว่าๆก็ครึ่งวันพอนะครับเพราะตอนบ่ายดูแล้ว ลมแรงนะครับวันนี้ก็ตอนเช้า พอได้สนุก พอได้มันนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าก็ มีทั้งปลาจิบปลาคอกปลาป่าให้เล่นนะครับที่ห้วยหัวแหวน ก็ มี เยอะอยู่นะครับแต่ว่ามันคือมันไล่ยากนะมันคอกก็ไล่ยากเพราะมันเป็นป่าบัว เราทิ้งลงไปไม่ถึง เหยื่อเราลงไปไม่ถึง แม่นะ ก็พอได้สนุกนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าทริปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ว่าเราจะไปตกปลากันที่ไหน ฝากกดติดตามไปด้วยโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ บายบาย